เดี๋ยวขอเบิกตัว partner ละกันนะคะมาช่วยร้องเพลงนี้ ไม่เล่นต่อไป
ขอมาลัยขอหัวใจนะคู่มาแล้ว
น้องเคยร้องคู่กับไมไทยเลยที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกานะคะ ใครร้องได้ช่วยร้อง ร้องไม่ได้ ดูแถวเร็วมาก
เอาคู่นะเอาคู่
Let's go.
เดี๋ยวถ้าหลุดเฟรมก็เน้นพี่ฟ้านะถ้าหลุดเฟรม
เธอไม่มีอะไรใจมีแต่เพียงเธอ คนคนทั่วไปเธอรักก็คนทั่วไปเสกสรรมาสักเธอหัวใจเธอโทษเธอเธอ ไม่ภาวนารักเธอฉันภาวนา เธอ รักเธอเธอไม่สัญญารักฉันคนเดียว คนคนทั่วไปที่เธอรักก็คนทั่วไปเสกสรรมาสักเธอหัวใจมันโทษเธอ เป็นเพลงที่เอาไปร้องที่อเมริกานะคะ ก็เพิ่งกลับมาร้องที่นี่ที่แรกนะคะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วบ้างนะคะ ใครได้ซื้อกลุ่มปิดวันนี้ได้ดูสดแล้วนะคะ
ที่มาดูในวันนี้ก็คือคนในกลุ่มปิด เอ๊ะใช่ไหมล่ะ นะเพลงต่อไป
ใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งมันเยอะ
เพลงจีบกันหน่อย
โอเค อันนี้ง่ายมาก basic เลยนะคะคิดว่าทุกคนร้องได้อยู่แล้วอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกด้วยกันสำหรับงานในวันนี้นะคะร้องไม่ได้ช่วยเต้นก็ยังดีโอเคไหม
เพลงจีบกันหน่อย เมื่อไหร่เป็นแฟนกัน โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ไวๆของพวกเรานะคะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
เอ๊ น่ารักออกน่ารัก น่ารัก
อยากรู้ว่าไปเดินขบวนมาแล้วมาอยู่ข้างหน้าได้ยังไงคะ
อ้าว
เออ
วิ่ง
เหรอ
วิ่งมา
เขาไม่แปลกเท่าไหร่เราเนี่ยไปเดินขบวนมามาอยู่บนเวทีได้ยังไง เอาเป็นว่าวันนี้คือจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะคะศิลปินในค่ายของแกรนด์หรือว่า MGI นะคะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะรักใครชื่นชอบใครก็ฝากสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจในเส้นทางต่อๆไปของพวกเราด้วยละกันอ่ะ
ชาลอตรักชาลอต เพราะแฟนๆพี่ฟ้า
เดี๋ยวเสียเวลานะคะคิดว่าทุกคนน่าจะร้อนและเพลงต่อไป ช่วยกันร้องด้วยละกันนะคะ
ให้แฟนช่วยร้องซิให้ฉันช่วยร้องทำไม
ไม่เคยจะตรงกันเลย
ผู้ชายสมัยเนี่ยมีอะไรก็ไม่ทราบว่าจะเปิดจะปิดก็เสร็จผู้หญิง ผู้หญิงเปิดเผยไงอยากดูเนี่ยใครๆก็พูดว่าดูเนี่ยผู้ชายเราเปิดบ้างเสียได้โดน
ไม่เคยจะตรงกันเลย
เปิดออกไอ้เบิ ไหร่เปิดใจ เปิดเร็วไอ้เมื่อไหร่เปิดใจ
จากนี้เลยต่อลมหายใจได้อีกนานเลยเหรอ
เมื่อกี้ไม่ทันใหม่ได้ไหม
สาววาย
อันนี้ครบทุกเพลงแล้วเหรอ
สงสารสาววาย เดี๋ยว
ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดแต่ว่า
ยังมีอีกเยอะเลย
วันนี้เรามาเขาเรียกว่าขนความสนุกมาให้ใน ฐานะ มิสแกรนด์นะคะนางงามมิสแกรนด์แล้วก็ผู้ partner ต่างๆ มากมายในองค์กรนะคะ
ยังมีเพลงอีกหนึ่งเพลงเมื่อกี้เราร้องเราเต้นกันแบบว่าจัดเต็มไปแล้ว เดี๋ยวเบรกแต่ว่าให้ทุกคนได้ เต้นไปด้วยกันนะคะหรือว่าเพลงต่อไปนี่จริงๆนี่เราชวนทุกคนขึ้นมาเลยก็ได้นะ
ใช่ มาเร็วมาเร็ว ถ้าอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเชิญน้องๆขึ้นมาเต้นด้วยดีกว่า เพราะว่าเจเจจะอยู่กับพวกเราสองเพลงสุดท้ายแล้วด้วยกันสำหรับในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ฝากน้องๆด้วยละกันสำหรับทีมนะคะ MGI หรือว่า MGT นะคะน้องๆทุกคนที่มาในวันนี้ก็เรียกได้ว่าตื่นกันแต่เช้ามาแต่งตัวสำหรับการคิดคอนเซ็ปต์ต่างๆใช่ไหมเด็กชายทวีพร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย แค่ไม่ตบขันก็พอเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
คือตอนนี้เวทีเหมือนอันนี้เลยอ่ะมวยอ่ะสังเวียนมวย
มึงก็ไม่เอาชฎาออกเหรอ แหลมมาอยู่คนเดียว
ลิ้นไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอลูก ลิ้นไม่อ่านไลน์กลุ่ม ลิ้นไม่น่าจะอ่านไลน์กลุ่ม
ครบหรือยังเนี่ย
ลิ้นไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
จ้าบลิ้นน่ะ เป็นไรเอ่ยจ้าบลิ้นเป็นไรเอ่ยค่ะเขาใส่เสื้อมิสแกรนด์จ้าบลิ้นเป็นไรเอ่ยคู่นี้อ่ะ
เพลงต่อไปนะคะไม่มีอะไรเลยเชื่อว่าทุกคนเต้นได้อยู่แล้วนะคะสำหรับ2เพลงสุดท้ายนี้ใครเต้นกับพวกเราได้เต้นนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะทางมิสแกรนด์ด้วยหรือว่าทาง
ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นแฟนกันน่ะ
ของเราที่ให้โอกาสพวกเราได้ขึ้นมา
เขาดูเขาใส่เสื้อมิสแกรนด์
ร้องเพลงกันตรงนี้ เต้นได้แต่อย่าเปิ้ลหัว ไม่ใช่ โอ๊ย อะไร โอเคสำหรับใครที่ยังอยากจะสนุกด้วยกันนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เขามีคอนเสิร์ตกับทีมด้วยนะคะในงาน Celebration Party สำหรับพี่ฟ้าแล้วก็มีนานั่นเองนะคะใช่ไหมแม่ไข่มุก
ใช่จ้า
เดี๋ยวให้แม่ไข่มุก ได้เชิญชวนคนไปพรุ่งนี้หน่อย
เอ้ยอยากดูมีนาร้องเพลง
ใครที่อยากฟัง แม่ไข่มุกร้องเพลงนะคะพรุ่งนี้เนี่ยร้องเยอะกว่าทั้งชีวิตที่เคยร้องมา
นี่ ซื้อบัตรเพราะว่ามีนานะ
ด้วยกันน่ะอยากให้มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ เชื่อว่าพี่ฟ้าคงมีเรื่องอยากจะคุยกับทุกคนเล่าเรื่องละครที่ไปถ่ายมา เพราะว่าทุกคนก่อนหน้านี้อาจจะยัง
ซื้อบัตรเพราะมีนา มันไม่ใช่
MGI Hall พรุ่งนี้นะคะงานเริ่ม 5 โมงเย็นสามารถซื้อบัตรหน้างานได้หรือว่ากลุ่มปิดนั่นเองนะคะ ก็สามารถดูได้ทางเพจ Miss Grand Thailand นั่นเองนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวงดนตรีนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะวงเดิม
เป็นวงของน้องสแน็ค
อนาคตจะเป็นวงของหนูค่ะ
อ๋อโอเค
ถูกต้อง เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากให้วงนี้เป็นวงของหนูในอนาคตนะคะ ใครที่ฟังอยู่ทางบ้านนะคะ มีผับมีบาร์มีร้านอาหารก็จ้างได้เลยค่ะ จะเอาวงไปด้วยแล้ววงจะได้เป็นของหนูค่ะ
อยากถามแค่ว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยหน้าม้ามันกระเดิดบ้างไหม
มันแตกไปทีนึงแล้วพี่
อ๋อแตกมาแล้วใช่ไหม เห็นตอนเดินขบวนนี่หน้าม้าเป๊ะมากอ่ะโอเคสำหรับสองเพลงสุดท้ายใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะเต้นได้ช่วยเต้นสนุกกับพวกเราในสาวๆทีมมิสแกรนด์นั่นเองนะคะ
ขยับหน่อยขยับหน่อย ใกล้ๆหน่อยค่ะมันหลุดเฟรม ไปแล้ว เจอเจอ
หมายถึงมีมเบสอยู่ใกล้กันหน่อย
ไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน
ไอ้ที่ใครเนี่ยไอ้ที่ไว้ทำไม
ไม่จะไปจับแล้วจะไม่อยู่แล้วล่ะจะไม่บอกแล้วจะไม่อยู่แล้วล่ะจะไม่บอกแล้วจะไม่อยู่แล้วล่ะ บอกว่าพี่จะ ว่า จะไม่แรงจับ คนที่คุณเจอพวกคุณ
พรุ่งนี้ไปด้วย
You want a product? พร้อมกัน one two one two three ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันนำมาจากพิสุทธิ์ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ พร้อมกัน
อยู่ในใจเย็นๆไม่ได้บอกไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน เราไม่สักพักแต่ละตักมีลุ้นอย่างแน่นอนเธอแป๊บเดียวจะกระเป๋าแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบ
เชื่อพี่
โด่งดัง
ว่า
ไม่ได้บอกให้ฟังต้องระวังคนเจ้าชู้
How I hate you. You don't want you right. You know what I wanna do. Listen. One time. Come on, ชูมือขึ้นมา Let's go เอาเรามาจากกับพี่สักพักอะ เอาขอสักพักได้ไหมจ๊ะ
ใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนลองมาขยับสักพักแต่ละสักมีลุ้นอย่างแน่นอนเกิดแป๊บเดียวหนึ่งปับแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบ
ว่าไง
ชื่อพี่น่ะโด่งดังเพื่อนๆบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้ โอเคสาวๆ
ยังไงจ๊ะ
ไกลกันหน่อย
ไปฝั่งไหน
ไหน
ไหน
You can ขี้เหงา เข้าใจบ้างเซ่
ว่าเธอ
เป็นช่วงกำลังเดบิวต์ ทำดีที่สุดแล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว
ถ้าอิงหลอดเต้นคู่กันหนูจะม้วนหน้าหนึ่งรอบพารากอนเนี่ย โอเค อันนี้แฟนเต้นคู่กันอ่ะ ไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน ตลาดตันตัน
แน่นอนเธอแป๊บเดียวจะกลับสู่ปรับแป๊บเดียวเรื่องยังมาบอกว่าชอบหนูชื่อพี่โด่งดังเพื่อนๆบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้
คารา คารา คาราลูก
You can do it.
โอ้ย
ทุกคนทำดีแล้วทุกคนทำดีแล้ว
เป็นเพลงที่เต้นลำบากใจมากเลย
ใครไม่เห็นพี่เห็นว่าทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แล้ว
ถือว่ามีหลากหลายให้เลือกสรร
โอ้ยอดม้วนหน้าเลยอ่ะ
อะไรนะ
ร้องสักคำเลยร้องไม่เป็นมัวแต่เต้น
ไม่ต้องแนวนอนนะแนวเนี้ยก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวเพลงต่อไปได้ร้องแน่นอน
โอเคพี่
นี่ไง
เพลงอะไรอ่ะ
โอเคนะคะ
จริงไหมพี่
ใช่หรือ
พูดจริงไหมพี่
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนร้องเพลงโอเคนะคะไปแล้วนี่
ร้องไปแล้ว
แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร
ร้องใหม่เหรอ
เอามาร้องใหม่
โอเค
คนมันถือนี่ไม่ได้ หนูใส่ไม้ลายอยู่ มันไม่มีไปข้างๆอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
โอ้โห โอ้โห
ไม่ใช่โอเคนะคะ Loving you too much so much very much right now.
เอาใจไปโจด้านหน้าเวที อันนี้ของใครที่เก่าใช่ไหม
มันเก็บ
เพลงไม่เก่าเพลงไม่เก่า แต่ใครเคยฟังก็แก่นิดนึง
น้องๆค่อนข้างจะกลัวเวที
อะไรนะคะ
น้องๆค่อนข้างจะกลัวเวทีกำลังเดบิวต์กันอยู่นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนขยับมาด้านหน้านิดนึง
ให้ 20 บาทขยับมาเลย
ยืนแบบนี้ดีไหม
เพราะว่าเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะสอนเองเดี๋ยวหนูยืนกันเป็น
ขอโทษนะคะอยู่กันคนละมุม
เห็นทุกคนค่ะยกเว้นยิงหลอดเนาะ
ตัววีคว่ำ
ตัววีคว่ำล่าง
วีคว่ำเด็กๆแตะไหล่
ดีนะอันตรายมากมุมนี้
แตะไหล่กันเดี๋ยวนี้ แตะไหล่วีคว่ำ
อ่ะตายได้เลย
กูมาทำอะไรวะเนี่ย
แตะไหล่วีคว่ำ
ดีๆนะ
อย่างนี้เหรอพี่
อย่างนี้ขยายไป
พี่ฟ้าเก่งมาก
อุ้ยโดนแตะ
เราจะยืนกันเป็น
อะไรเนาะ
เฮ้ย
หนูมือยาวไงพี่ฟ้า
มันแปลกๆดูนะ
วันมาแน็กเลยอ่ะ
อันนี้หัว
ยาวเกิน
เอาจริงนะ
ข้ามชดาไปได้ไงวะ
แขนยาวไม่พอยังสูงอีกอะ
มันบูลลี่กันบนเวทีเลยเหรอ
ไม่เป็นไร ถ้าไม่เกรงใจเวทีเขาจะพังนะแม่
เกรงใจนิดนึงเกรงใจนิดนึง
ใช่ เกรงใจไงพี่ถึงไม่ขึ้น
ไม่เกรงใจหน้าม้ามึงเนี่ย อย่าขยับเยอะเดี๋ยวมันแตก
อยากมีหน้าม้าบ้างไหม
อย่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสแน็คไม่เป็นไรโอ้โห พี่ทำบ่อยแล้วพี่ทำบ่อยแล้ว
น่ารักน่ารัก
ให้เด็กๆได้เติบโตอ่ะโอเค สามเหลี่ยมหรือยังสำหรับเพลงสุดท้ายนี้ใครอยากได้ภาพพวกเราเชิญเลยนะคะใครอยากถ่ายวิดีโอ อยากไปลง TikTok หรือว่าโซเชียลต่างๆนะคะตอนนี้ก็จัดระเบียบกันเรียบร้อยหลังจากเมื่อกี้เรายืนกันสเปะสปะอยู่พอสมควร
พี่
ถูก
ทำ
twerk บ้างอะไร
กล้องแถวหน้า
ยืนสเปซส
บ้าง
ด้วยนะ
ปาสุด
กล้องแถวหน้าทำดีๆนะมุมนี้ตายได้เลย
พี่อันนี้เรียกวีคว่ำเหรอคะเอาเรียนโรงเรียนไหนกันเนี่ย
อะไรอ่ะ มันต้องอยู่มันเอียงไปทางนู้นป่ะ มันเอียงไปทางนู้น
อันนี้หนูยืนตรงนี้อ่ะยืนตรงนี้
4 ทุ่มก็ไม่เสร็จ
แนวนอนจะเสยนิดนึงนะ
ทำไมต้องมีสายยาว
เสยได้นะเสยได้นะ โอเคไหมมุมนี้
ถามหน่อยว่าที่เขาตะโกนขึ้นมาฟังรู้เรื่องไหม
แคปหน้าจอไปลง
ไม่รู้รู้แค่ว่าพวกเนี้ยเก็บทุกดอกทุกเม็ดเลย
คือจริงๆเมื่อกี้ที่เรา twerk กันอะ เมื่อกี้ที่เราเต้น twerk กันไปต่างๆนานา กูก็ลืมดูว่ามีเด็กนะ
ไม่เป็นไร
ระวังน้องข้างหน้า
ตอนที่เราเต้นเด็กหลับตาอยู่พี่
เด็กนั่งข้างหน้าด้วยนี่
หลับไม่เท่าไหร่ตั้งแต่ ตั้งแต่พี่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่เห็นน้องยิ้มเลยสักนิด
หนูกำลังลงมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว
คุณพ่อคุณแม่มาไหมคะคุณพ่อคุณแม่มาไหมลูก คุณพ่อคุณแม่มาไหม
หน้าตา
เอาเฉพาะตัวอย่างดีๆนะคะคุณแม่เลือกเอาได้หยิบจับกันได้
โดนแม่บังคับมาแน่ๆเลยอ่ะ
คุณจะเต้นก็เกรงใจนะคะโอ้น้องไม่ยิ้มเลยอ่ะ
แม่บังคับมาติง
ตึงจัดเลย
อ่ะพร้อมแล้วนะคะเห็นทุกคนชัดแล้วเนาะเพลงนี้โอเคนะคะโอเคไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ฟ้าไหวปะเนี่ย
กูเนี่ยโอเคไหม ไม่ได้แหละโอ้ ไม่ใช้ energy ตอนเดินขบวนเยอะไปหน่อย
ขยับอีกนิดนึง
อะ ปากดีมิสแกนมึงที่ปากดี เฮ้ยไข่มุก
อะไรพี่
พี่ยังเอากุหลาบออกจากตัวเองไม่ได้เลย
ถ้าหน้าพี่ด้านเนี่ยนะ
นี่ไม่ได้เลยของขึ้น
พี่ฟ้า
ฮะ
หน้าอย่างมึง หาตัวไหนดีวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะกูก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วย สภาพหน้าตอนนี้ก็คือ ไม่เป็นไรเราใช้ W ครีม W เซรั่ม เดินขบวนทั้งวันวันนี้ผมไม่ฟูเลยผมใช้ ขยับนิดนึงว่า นี่เดินกลางแดดนะผิวไม่ไหม้เลยเพราะว่า
ตกลงให้แนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย
เพลงต่อไปสักทีเดียว Loving You Too Much ร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันนะคะขอบคุณคนด้านนอกด้วยนะคะระวังฝนฟ้าด้วยละกันนะคะ
ไม่มีใครจำเนื้อเพลงได้
เพลงรวมเว้ย เพลงที่รู้ว่าช่วยกัน เมื่อกี้สงสารมาก
ไม่ใช่อะไร
มันจะรอดไหมวันนี้เพลงนี้
มันเกิดไม่ทัน
ยืนใกล้มอนิเตอร์นี่ชัดแจ๋วเลยนะเมื่อกี้นี้
มันเกิดไม่ทันพี่มันเกิดไม่ทัน ร้องได้แค่ท่อนฮุกเพราะว่าฟังมาจาก TikTok ค่ะ
เอาเถอะมา
ขออีกรอบค่ะ
รอบนี้เอาจริงแล้วนะเมื่อกี้แกล้งๆเล่น
Loving you so much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเธอจะถึงดาว
มันจะรอดไหมวันนี้เพลงนี้
มันเกิดไม่ทันพี่มันเกิดไม่ทัน ร้องได้แค่ท่อนฮุกเพราะว่าฟังมาจาก TikTok ค่ะ
เอาเถอะมา
ขออีกรอบค่ะ
รอบนี้เอาจริงแล้วนะเมื่อกี้แกล้งๆเล่น
เอาละครับทุกคนครับขอเสียงให้ทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เอาละครับแต่ก่อนที่น้องจะกลับกันนั้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามา selfie shot กันหน่อยดีกว่า รบกวนแฟนๆครับ เปิดเป็นโหมดนะครับเป็น flashlight เป็นไฟฉายเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันมาเป็นทะเลดาวกันนะครับ
หาดวงดาว
ทุกคนครับมา
เฮ้ยเมื่อยขามากเลยขาแข็ง
ถ่ายภาพพร้อม
ขาแข็งหมดแล้วทุกคน ทำไงอ่ะนั่งไม่ลงแล้ว
ด้านหลังยกไปยก
ไอ้เหี้ยขาแข็งแล้ว ขาแข็ง โอ้ยปวดขาไอ้ ขอบคุณ10,000 กว่าคนนะ
ครับอีเวนต์ของเรานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนสามารถมากันได้นะครับกับอิงฟ้าลีนา